ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำอธิษฐานในวันนี้นะคะขอพระเจ้าทรงเมตตาขอพระเจ้าทรงได้ยินได้คำฟังทุกถ้อยคำที่พี่น้องทุกคนที่ได้ร่วมใจกันอธิษฐานในวันนี้นะคะวันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องทุกคนเข้าสู่คริสตจักรความหวังภูสิงห์นะคะขอต้อนรับครอบครัวคุณสร้อยศักดิ์และน้องอูนะคะอัน ไอโฟน นะคะที่ได้มาวันนี้ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าทรงนำมาให้เราที่จะร่วม กันรับใช้พระเจ้าของเรานะคะก็ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำเรา นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ชีวิตของเราในวันนี้นะคะวันนี้ข้าพเจ้าก็ได้รับมอบหมายให้ มาแบ่งปันพระวจนะคำ ในโรมนะคะขอพระเจ้าเมตตาทรงนำให้เราที่จะได้ศึกษาใคร่ครวญพระวจนะคำที่มาจากพระเจ้าวันนี้ว่าพระเจ้าจะบอกอะไรเราสอนอะไรเรานะคะให้เราที่จะเอานำไปตรึกตรองและใคร่ครวญและกลับมานำใช้ในชีวิตประจำวันและต่อผู้อื่นต่อเพื่อนบ้านต่อพี่น้องของเรานะคะขอบคุณพระเจ้านะคะก่อนอื่นเราจะมาอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาทรงนำเราในวันนี้นะคะเราจะไม่ใช้สติปัญญาที่มาจากตัวเองแต่ให้พระเจ้าที่จะทรงนำเรานะคะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกขอพระเกียรติพระสิริจงเป็นของพระองค์วันนี้ลูกอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาทรงนำลูกอวยพรในการที่จะรับใช้พระองค์ด้วยสติปัญญาอันเล็กน้อยแต่ลูกทูลขอต่อพระองค์ขอพระเจ้าเพิ่มพูนให้ลูกมีสติปัญญาที่มาจากพระองค์กำลังที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาแตะต้องหัวใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามาในวันนี้ที่เขาจะเข้าถึงพระวจนะคำของพระองค์สิ่งไหนที่มาจากพระเจ้าก็ให้มันมีอยู่ในชีวิตให้ ความสุขสันติสุขจงมีอยู่ในชีวิตของเราให้เราที่จะเข้าเฝ้าพระองค์ในวันนี้เพื่อศึกษาด้วยกันที่เราจะนำพาชีวิตการเติบโตมาสู่ชีวิตครอบครัวของเราขอพระเจ้าเมตตาให้เราที่จะสามารถรับใช้พระองค์ได้ทุกสถานการณ์ทุกสถานที่ที่พระองค์จะใช้เราให้เราที่จะร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสามารถออกมารับใช้ ร่วมใจกันได้ทุกคนไม่ว่าจะเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันไม่ว่าเราจะเก่งหรือไม่เก่งแต่ให้พระเจ้าผู้อยู่สูงสุดเป็นผู้ทรงนำชีวิตของเรานำความสว่าง มาสู่ชีวิตเราสู่พี่น้องของเราสู่ญาติพี่น้องของเราสู่คริสตจักรของเราขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรภูสิงห์ที่จะเต็มล้นด้วยพี่น้องที่จะเข้ามาขอให้เพื่อนบ้านใกล้ชิด ในอำเภอภูสิงห์และเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่เขาจะได้ยินการประกาศข่าวประเสริฐที่มาจากพี่น้องในวันนี้ขอให้เราที่จะเติบโตและเป็นภาชนะที่ใช้การได้ให้เราที่จะนำพาพระวจนะคำของพระองค์ออกไปบอกกล่าวให้พี่น้องเพื่อนบ้านให้เขาได้ทราบข่าวประเสริฐที่มาจากพระองค์ให้เราที่จะเรียนรู้ให้เราที่จะมียุทธภัณฑ์ทั้ง ครบชุดที่เราจะสามารถออกไปได้เราจะไม่ เป็นดาบที่อยู่ในฝักแต่เราจะเป็นดาบที่ได้ลับคมเสมอให้เราที่จะสามารถ ออกไปประกาศและเล่าเรื่องราวขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงมาไถ่ชีวิตของเราให้ได้รอดจากความผิดบาปได้อย่างไรให้เราที่จะศึกษาและใคร่ครวญในวันนี้ขอพระเจ้าทรงนำลูกทุกอย่างทุกการกระทำวันนี้ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณสรรเสริญพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะ เราจะเอามาเข้าหัวข้อนะคะ ในโรมบทที่แปดบทที่แปดข้อยี่สิบแปดนะคะตัวใหญ่เห็นนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าเราจะมาอ่านด้วยกันนะคะพี่น้องเราจะมารู้ว่า พระคำ ว่าอย่างไรนะคะเรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่าง รวมรวมกันแล้วก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าคือคนแก่ทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์นะคะคือในโรมเนี่ยเหมือนอ่าเมื่อเรามาอยู่รวมกันนะพี่น้องพระเจ้ารู้ว่าเป็นผลดีแก่คนที่รักพระเจ้านะคะถ้าเราไม่รักพระเจ้าเราไม่มาหรอกพี่น้องเราไม่มาตั้งแต่กันทะลักมาถึงภูสิงห์นะคะถ้าเราไม่มีหัวใจที่รักพระเจ้านะคะแล้วก็ คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์นะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะแต่พระเจ้าทรงสร้างทุกคนทุกคนเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างแต่ไม่ใช่ทุกคนที่พระองค์จะทรงเรียกนะคะพี่น้องขอพระเจ้าให้เราที่จะ รู้คุณค่าของเราว่าเราเนี่ยเป็นธิดาเป็นโอรสของกษัตริย์ที่ได้ทรงเรียกไว้นะคะตั้งแต่เรายังไม่ได้เกิดเลยนะพี่น้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่องที่ เหมือนยังไงล่ะ สมมุติขึ้นนะคะเป็นเป็นเรื่องที่พระเจ้าทรงเลือกแต่ละคนไว้นะพี่น้องที่เราได้มาเนี่ยขอบคุณพระเจ้าละเชิญต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนรู้คำว่า เรารู้สะท้อนถึงความแน่นอนและความมั่นใจไม่ใช่ความหวังไม่ใช่ความคาดเดานะคะ คำว่าเรารู้เรารู้แค่ไหน สติปัญญาเราน่ะ ไม่เท่าเทียมพระเจ้าหรอกพี่น้องอ่ามีคำถามว่า ทำไมพระเจ้าถึง ไม่ให้เราเท่าเทียมกันทำไมมีคนจนคนรวยทำไม มีคนเกิดมาและหูหนวกตาบอดอันนี้เราไม่เข้าใจว่าพระเจ้าคิดอย่างไรเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้านะคะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสองคำว่าเหตุการณ์ทุกอย่าง สะท้อนถึงทุกสิ่งทุกอย่างโดยปราศจากข้อยกเว้นทั้งความดีและความเจ็บปวดและความสับสนและแม้กระทั่งความอยุติธรรมนะคะคำว่าเหตุการณ์เหตุการณ์บางอย่างมันก็สะท้อนถึง ไม่มีข้อยกเว้นสำหรับผู้เชื่อนะคะความดีความเจ็บปวดบางครั้งมันก็เข้ามาในชีวิตของเรา โดยที่เราไม่รู้นะคะเพราะว่าพระเจ้าทรงให้มันเกิดขึ้นและความสับสนแม้กระทั่งบางสิ่งบางอย่างมันไม่ ยุติธรรมแก่เรามันก็เกิดนะพี่น้องในชีวิตของเราที่ดำเนินอยู่แต่ละวันนะคะก็ขอบคุณพระเจ้า ข้อสามนะคะคำว่ารวมกันสะท้อนถึงพระเจ้าทรง ถักทอทุกสถานการณ์ให้เป็นแผนการที่สมบูรณ์แบบนะคะรวมกันเหมือนเรามารวมกันร่วมกันนะคะ ร่วมกันเรามาเหมือนเรามาร่วมกันในสถานนมัสการมาสถานโบสถ์แบบนี้ พระเจ้า ถักทอทุกสถานการณ์ให้เป็นแผนการที่สมบูรณ์แบบเหมือนเรามาเนี่ยเรามาด้วยความรักที่พระเจ้าให้เรานะคะเราถึงจะมาด้วยความสมบูรณ์แบบนะคะข้อสี่คำว่าผลดีไม่ได้เกี่ยวกับความสะดวกสบายความมั่งคั่งหรือความสำเร็จเสมอไปมันหมายถึงผลดีทางจิตวิญญาณนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะผลดีไม่ใช่เราจะมีเงินมีทองมากมายแต่บางครั้ง ผลดีทางสุขภาพร่างกายถ้า ทางสุขภาพร่างกายไม่ดีเรามีเงินมีทองมากมายแล้วก็ไม่มีความสุขนะคะก็ และความสะดวกสบายบางครั้งมันก็ไม่ทำให้ชีวิตของเราที่จะเติบโตได้นะคะพี่น้องความสบายไม่ทำให้ชีวิตของเราที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะความยากลำบากเนี่ยถึงจะทำให้ชีวิตของเราที่จะสามารถก้าวข้ามทุกปัญหาทุกอุปสรรคไปได้นะคะบางครั้งความสะดวกสบายทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ขี้เกียจนะพี่น้องไม่อยากทำอะไรนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ข้อที่ห้านะคะคำว่ารักพระเจ้าสะท้อนถึงมันไม่ใช่แค่อารมณ์มันคือความจงรักภักดีการรักพระเจ้าหมายถึงการยอมทำตามพระทัยประสงค์ของพระองค์แม้ว่าเราไม่เข้าใจแนวทางของพระองค์ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรารักพระเจ้าในวันนี้เราก็สะท้อนถึงว่าที่เรามาวันนี้เรามาด้วยความยำเกรงมาด้วยความจงรักภักดีต่อพระเจ้านะคะเราไม่ให้อ่า เรายอมทำทุกอย่างเพื่อ เราไม่รู้พระประสงค์พระเจ้าจะให้ชีวิตของเราไปทางไหนแต่พระเจ้าเป็นผู้เข้าใจในแนวทางของพระองค์นะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ข้อที่หกนะคะคำว่าทรงเรียกสะท้อนถึงพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับแต่ละคนไม่ได้ไม่ได้ มาจากการสุ่มนะคะแต่เป็นความตั้งใจและมุ่งสู่นิรันดร์นะคะพระเจ้าไม่ได้สุ่มเรียกเรานะคะแต่พระเจ้าเลือกและเจาะจงชีวิตของเราให้ได้มา เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะพระเจ้าไม่ได้สุ่มนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะคำว่า ข้อเจ็ดนะคำว่าตามพระประสงค์ของพระองค์สะท้อนถึงเหตุการณ์ในชีวิตของเราแต่ละคนไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ชั่วถูกถักทอเข้ากับการออกแบบนี้แบบนิรันดร์ของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้ามีมาก่อนเราแต่ละคนพระองค์ไม่ได้วางแผนชีวิตของเราแต่ละคนไว้แล้วการทรงเรียกและเส้นทางชีวิตของเราแต่ละคนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามีแผนการแผนงานที่ดีสำหรับชีวิตของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแต่ละบุคคลเราอยู่คนละทิศคนละทางแต่เราได้มาอยู่ร่วมกันนะคะที่นี่พระเจ้าไม่ได้อ่า อ่าเรียก วางแผนชีวิตแต่ละคนไว้แล้วการทรงเรียกและเส้นทางของชีวิตแต่ละคนบางครั้งพระเจ้าก็ให้เรา มี ไม่เหมือนกันนะคะแต่แต่ละของประทานนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะข้อหนุนใจ ชีวิตไม่ได้มีความหมายเสมอไป แต่ในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดเตือนเราว่า ไม่มีสิ่งใดในเรื่องราวของเราแต่ละคนที่สูญเปล่าพระเจ้าทรงทำงานในแบบที่เราแต่ละคนมองไม่เห็นเสมอไปแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากสับสนหรือเจ็บปวดพระเจ้าไม่ได้แค่เฝ้ามองดูจากระยะไกลแต่พระองค์กำลังเชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกันเพื่อผลดีแก่เราแต่ละคนแต่ละจุดประสงค์ของพระองค์บางครั้งความดีพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้หมายถึงการปลอบโยนหรือความสำเร็จแต่เป็นเรื่องการเติบโตความแข็งแกร่งและศรัทธาที่ลึกซึ้งยิ่งกว่ายิ่งขึ้นซึ่งไม่อาจสั่นคลอนได้การเรียนรู้ที่จะวางใจพระเจ้าเมื่อทุกอย่างลงตัวคือการฝึกที่จะเชื่อว่าแผนของพระองค์ยังคงสมบูรณ์แบบแม้จะรู้สึกไม่เป็นเช่นนั้นก็ตามเราอาจไม่เข้าใจในสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ตอนนี้แต่สักวันหนึ่งเราจะมองย้อนกลับไปและเห็นว่าน้ำตาทุกหยดความล่าช้าทุกครั้งและ ไหนล่ะขอบคุณและเปี่ยมด้วยพระคุณนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้พระเจ้าทรงเรียกให้เรามานะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันและก็ บางครั้ง ความเจ็บปวดในชีวิตความล่าช้าในคำที่เราร้องทูลต่อพระองค์ มันอาจจะไม่ได้มาเหมือนดังใจที่เราคิดนะคะแต่พระเจ้าทรงมีแผนการแผนงานที่ดีที่มาจากพระองค์ในวันนี้ให้เราที่จะ รักและ กระทำตามพระองค์คือการวางใจวางใจในพระเจ้านะคะพี่น้องถ้าเราวางใจเชื่อฟังทำตามแค่นั้นน่ะพระเจ้าไม่ให้เราทำอะไรมากนะคะ เชื่อวางใจและกระทำตามชีวิตของเราจะสู่การเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้านะคะพระเจ้าสัญญาไว้อย่างไรพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าที่มุสานะพี่น้องพระเจ้าสัญญาแล้วพระเจ้าจะให้เรานะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระคำในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดในวันนี้ที่เราจะกลับไปศึกษาและใคร่ครวญและนำไป เป็นข้อปฏิบัติอีกข้อหนึ่งที่เราได้มาศึกษาร่วมกันวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะอันนี้ถ้ามีอาจารย์จะเสริมก็เชิญนะคะวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าเราจะอธิษฐานโมทนาพระคุณขอบคุณพระเจ้าในวันนี้นะคะ ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าวันนี้ลูกอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำที่ตกมาถึงพี่น้องทุกคนในวันนี้ขอให้เรา ชื่นชมยินดีในการทรงเรียกและการทรงเลือกที่มาจากพระองค์พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าที่สุ่มเอาแต่เป็นพระเจ้าที่ทรงเลือกเราและเรียกเราไว้ตั้งแต่เรายังไม่ได้เกิดพระเจ้าทรงรักและพระเจ้าทรงหวงแหนชีวิตของเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีพระประสงค์ในชีวิตของเรามีแผนการแผนงานที่ดีในชีวิตของเราไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่ละทิ้งเราพระเจ้าเช็ดน้ำตาทุกหยดที่ เห็นลูกพระองค์ร้องไห้พระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่นิ่งดายพระเจ้าเป็นผู้ที่จะคอยซับน้ำตาให้เราพระเจ้าเรียนรู้ทุกอย่างทุกการกระทำในวันนี้ให้เราที่จะเชื่อฟังทำตามและวางใจในพระวจนะคำของพระองค์ในทุกคำที่พระองค์ทรงได้บอกเราในพระคัมภีร์ขอให้เราเรียนรู้ศึกษาและเข้าใจอย่างแน่ชัดและเข้าใจลึกซึ้งในน้ำพระทัยของพระองค์ในวันนี้ว่าเราเป็นบุตรธิดาที่พระองค์ทรงหวงแหนมากที่สุดและให้เราที่จะจงรักภักดีศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราที่จะ ถ่อมใจของเรายอมจำนนต่อพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างทุกการกระทำในวันนี้ขอให้เราที่จะพึ่งพาและพักพิงในพระคุณความเมตตาที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราในวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำในวันนี้ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณสรรเสริญพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ